หน้าแล้ง ปลูกอะไรถึงจะรวย มันฝรั่ง หกหมื่นเจ็ดสิบห้า บาทต่อไร่ แตงโม หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ พริกซอส สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทต่อไร่ ถั่วลิสง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อไร่ มะเขือเทศ สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อไร่ ถั่วเขียว สี่พันสี่สิบ บาทต่อไร่ บวบ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อไร่ ถั่วเหลือง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่ แตงกวา สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ ข้าวโพดหวาน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ หอมแบ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามสิบ บาทต่อไร่ ข้าว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทต่อไร่ ที่มาจากกรมส่งเสริมการเกษตร และต้นทางจากตรงนี้นะครับ
และนี่คือข้อมูลเก่านะครับ ดูไว้เป็นแนวทาง หน้าแล้งปลูกพืชน้ำน้อย ระยะสั้นทดแทนนาปรัง ราคาขายก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ บางชนิดรายได้ดีแต่ต้นทุนแพงเอาการเหมือนกันปอลอเดือนหน้ามีคนชวนไปดูมันฝรั่งแถวๆภาคเหนือ น่าสนใจ
อ่าทุกคนที่บ้านปลูกอะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แล้วทุกคนล่ะ คิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย